ใครที่เจอคลิปนี้นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเพราะนี่คือพลังงานไพ่ของคุณนะครับเลือกหนึ่ง สองหรือสามนั่นคือดวงโชคลาภในเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดนี้ส่งท้ายปีกันจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาดูกันครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจิตใต้สำนึกจะบอกอะไรกับคุณนะโชคลาภในเดือนธันวาคมนี้นะครับอ่ะเลือกกันแล้วนะครับก็ ใครที่นะฮะสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าใช้จ่ายที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับติดต่ออาจารย์ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้ได้เลยคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งครับ หนึ่ง สองหรือสามคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งมาเลยครับ ได้ไพ่สามถ้วยนะว้าว นะคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนั้นจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะมีโชคลาภเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้ในเดือนธันวาคมนี้ปังๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะให้คุณหมั่นสวดมนต์และขอบคุณพลังงานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ดึงดูดโชคลาภให้กับตัวคุณนะครับผมมา คนที่เลือกหมายเลขสองครับ อาจารย์จะไม่ตัดเลยนะครับนะพูดผิดก็ผิดไปเลยนะ โอเค คนที่เลือกหมายเลขสองช่วงนี้ดวงโชคลาภไม่มีเลยนะครับเพราะว่าคุณนั้น นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระซิบบอกคุณมักจะไม่ค่อยเชื่อเซนส์ของตัวเองคุณจะลังเลคุณจะชอบฟังคนรอบข้างก็เลยพลาด เขาเรียกว่าพลาดโชคลาภไปอย่างน่าเสียดายเพราะฉะนั้นแล้วให้รู้จักเชื่อใน sixth sense ของตัวเองบ้างนะครับอย่าลังเลถ้าลังเลคือไม่ได้นะครับในโชคลาภในเดือนธันวาคมนี้นะ มาดูกันครับนะคนที่เลือกหมายเลขสามครับ โอ้โหได้ไพ่เก้า ไม้เท้านะครับ เป็นไพ่แห่งความเหนื่อยยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภเนี่ยถ้าอยากได้จริงๆต้องหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าใครถือศีลแปดหรือทานมังสวิรัติได้ทุกวันพระทานเลยนะครับทำได้เลย นะมันจะได้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวคุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะใช้กำลังกายคนอาจจะไม่ได้อะไรแต่ถ้าใช้พลังจิตหรือใช้องค์เทพอัญเชิญองค์เทพมาช่วยเหลือจะดีขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับติดตามช่องของอาจารย์ไปเรื่อยๆปีใหม่อาจจะมีเรื่องอะไรดีๆกลับมาใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ